สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องต้องออกเด้อค่ะออกจากป่าลมมีนะคะพุ่นน่ะลมแห้งมาเป็นพักๆเด้อพี่น้อง ต้องฟ้าวออกจากป่าทันทีนะคะ ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ โอ้ยนกเพิ่นเซินพี่น้องค่ะเห็นนำ Pad Thai บ่พู้นน่ะเทิงสูงๆ พู้นค่ะเนี่ยเซินลม เซินเอาลมนะคะโอ้น เซินเอาลมนะคะ ฝนสิตกพี่น้องคะ ฝนมันสิตกนะคะ ต้องนะคะ ฝนจะตกต้องหนีออกจากไอ้นั่นเด้อค่ะต้นไม้นะคะ ออกมาตรงที่โล่งให้ดีที่สุดนะคะเปียกฝนไม่เป็นไรเด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าเกิดต้นไม้หล่นทับเด้อมันจะไม่ได้ยี่นะคะ อ่าพี่น้องถนนอีหยังล่ะนี่พู้นเพิ่นเซิน เซินเห็นนำ Pad Thai บ่บุนี่ เซินเล่นลมนะคะเป็นคู่นะพี่น้องนะ มีความสุขอีกอย่างหนึ่งคือกันเด้อค่ะ แต่ป่าเห็ดพี่น้องค่ะ แถบนี้มีแต่ป่าเห็ดล้วนๆนะคะ แต่ป่าเห็ดป่าเห็ดพู้นเพิ่นเซินเล่นลม เห็นนำบ่บ่มืดตื้อๆ Pad Thai ก็แนมบ่เห็นดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนสิตกค่ะ ฝนจะตกพี่น้องคะ มีหยังดอกค่ะ พาพี่น้องออกมาแป๊บเดียวได้ฝนตก ต้องกลับเมียบ้านนะคะ ลมแห้งแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ลมอย่างแรงนะคะ ได้ยินเสียงลมบ่นะคะ พูน ฝั่งทางพู้นพี่น้องมีแดดนะคะพูน มีแดด ฝั่งทางนี้ไม่มีแดดนะคะ Pad Thai ก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องคะบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้ มากับจักรยานคู่กายนะคะ ว่าไทยจะจูงจักรยานแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อค่ะสั่นแหน่ จูงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องออกจากนะคะป่านี่กับป่าใหญ่คือกันเด้อค่ะ ต้องออกจาก อ่านี่ทันทีเลยนะคะป่านะคะลมมันแรง มาจ้ะ ย่างกลับบ้านนำกัน เดี๋ยวก็เดินกลับบ้านแล้วค่ะตามถนนมาเลยนะคะวันนี้ปั่นจักรยานขึ้นโนน สีหาโนนเด้อพี่น้องเด้อแต่ลมมันแห้งนะคะก็เลยจะต้องกลับ เมื่อบ้านนะคะเดี๋ยวฝนจะตกนะคะ บ่มีคนย่างดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันลมมันมีลม ถ้าไปย่างไปจั่งซั้นล่ะเพราะว่า ย่างเด่นนะคะเนาะเอาบรรยากาศ บนภูเขาสูงๆพุ่นพี่น้องค่ะ พูนมืดตื้อๆฝนสิตกนะคะนี่ โดยธรรมดา หมู่บ้านอยู่เทิงเขาอีกหมู่บ้านหนึ่ง มามาย่างกลับบ้านนำกันนะคะ เดินเมียบ้านนะคะ พุ่นพี่น้องค่ะ ฝนมันสิตกค่ะมืดตื้อๆนะคะ ยังบ่ทันได้ค่ำปานใดเด้อค่ะเด้อแต่ก็ ลมแรงนะคะเนาะ ต้องรีบกลับบ้านนะคะ ต้องค่อยๆนะคะตอนนี้ก็จะลงถนนพี่น้องค่ะ ลงภูเขาแห้งๆด้วยนะคะ สูงๆนะคะถนนลูกรัง ปั่นจักรยานก็ต้องระวังนะคะเนาะมันจะมึนเบรกบ่ได้เด้อพี่น้องเบรกก็ เบรกให้พอสมควรนะคะ อืม คันไปเบรกกึกนี่ก็คือล้มเลยนะคะ ล้ม ประคองรถบ่อยู่นะคะ กลิ้งถลอนถลอนลงเลยนะคะ พูนพี่น้องค่ะมุมนี้ก็เห็นภูเขาหิมะเด้อค่ะเด้อ สูงๆ เอาวิวสวยงามประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอันอากาศบ่เคลียร์พี่น้องค่ะแนมบ่เห็นดีดอก นะคะ เป็นถนนลูกรัง เนาะค่ะเนาะ ค่อยๆย่างนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิมื่นล้ม มื่นแถลก ถลอกแถลกไปออกไปปอกเปิกนะคะ ลมแห้งแห้งเด้อค่ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เป็นชาวฟาร์มนะคะชาวสวนเนาะพี่น้องเนาะแถบนี้ ชึบ มืดตื้อๆพี่น้องคะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไปด้วยจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า บ๊ายบาย